เดี๋ยวมีมีอะไรบ้างเดี๋ยวนะ มีผ้าเช็ดตัวผืนเล็กนะคะ อันนี้ผ้าเช็ดตัวผืนเล็ก เล็กมาก แล้วก็
มีอะไรอีกพี่เอิงไหนเปิดกระเป๋าพ่อดูสิ
เปิดกระเป๋ากัน อันนี้เราต้องเตรียมไปเองนะคะแพมเพิร์ส
เอ๊ะ
เพราะน้องเพียงใช้อยู่ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ครูให้เตรียมเหรอ ไม่ใช่ อันนี้เตรียมไปเองขนม เอาไปแบ่งเพื่อนกินด้วย อันนี้ขนมอะไรคะ
ขนมเม็ดเม็ด
ขนม เอ็ม แอนด์ เอ็ม กับนมเม็ดชอบกิน
เนี่ย
คุณครูให้เตรียม อันนี้คืออะไร อันนี้อะไรคะ
สบู่อาบน้ำ
สบู่อาบน้ำค่ะ ขวดเล็กนะคะ ของเด็กๆนะคะ มีแพมเพิร์สเอาไปเปลี่ยน แต่ว่าตอนนี้เขาไอพี่ไอ้น้องเอยกำลังหัดเอ่อเขาเรียกอะไร หัดเลิกแพมเพิร์สอยู่ มีอะไรเนี่ย
แล้วก็เอาไว้ของเด็กจนต้องใช้จะได้เล็กๆนะ
ของเด็กจะได้ไม่ต้องเอ้ยจะต้องใช้ใช่ไหมแล้วก็มีทิชชู่เปียก ทิชชู่เปียกสองห่อค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอันด้วยมีไอแก้วด้วย
นี่มีทิชชู่แห้งสามม้วนนะคะ
นี่ก็มีอันนี้แล้วก็มีลูกของด้วย
อ่านมกล่องมาคนดูดินี่นมกล่องสองกล่องค่ะพี่เอ๋ยตอนนี้พี่เอ๋ยเลิกขวดนมกำลังเลิกขวดนมอยู่
แล้วก็อันนี้ด้วย นี่ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
ขวดน้ำ
ขวดน้ำไปกินน้ำที่โรงเรียนเวลากินข้าวใช่ไหมคะไหนเปิดยังไงสาธิตสิคุณครูว่าต้องเปิดปิดเองได้ ไม่ใช่ไอ้นั่นแหละเปิดนั่นแหละค่ะเปิดเลยเมื่อกี้นี่เปิดอันนี้แหละ นี่แล้วก็ดูด อืมปิดสิคะปิดยังไง
อย่างนี้
เอ้าเก่งมาก แล้วก็มีเอ่อ
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
อันนั้นคืออะไร
แป้ง
แป้ง แป้งอันนี้หอมไหมคะ
ผมมัน
ใครให้มาคะพี่เอ๋ย
หอมมาก แม่กวางค่ะ
ไม่ควงค่ะ
ไหนไหนหอมไหมไหนพ่อดมดิ
ให้พ่อให้พ่อออมดูสิ
อุ้ยหอมจังเลย
แล้วก็มีชุดลำลองนะคะก็เลยจัด วันแรกจัดคอกระเช้าไปเลย
หอมมากเลย
<laughs> เหมือนคุณแม่ใส่ แล้วก็จะมีมีรองเท้าแตะด้วยนะ
แล้วก็มีอันด้วย นี่ด้วย
หมด หมดแล้วนี่แต่คุณพ่อคุณพ่อเพิ่มเติมอะไรให้คะมีอะไรนี่อันนี้อะไรคะ
แอลกอฮอล์
เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ฉีดมือ
ไหนลองฉีดให้พ่อดูสิคะ
อ่าไหนลอง
เอาไว้ก่อน
ฉีดยังไงแล้ว อ่าเก่งมากลูก
ตรงไหนเป็นรูดูสิตรงไหนเป็นรูตรงไหนเป็นรู ดูรูสิลูกแน่อันนี้อ่า โอเค วางที่พื้นทำไง มันมีฉีดง่ายสำหรับเด็กไหมได้ไหม
ได้ไหม ได้แล้ว
อันไหนอันใหม่ลองข่มไหมข่มไหม
กดแรงๆลูก <laughs> หัวสั่นเลย
ใช้ใช้ตรงนี้
หัวสั่นเลย
อ่ะ
อืม
ยากมาก อ่ะไม่เป็นไรค่ะ
อย่างนี้
ครบไหมอ่ะไม่รู้เดี๋ยวนะ
เสร็จแล้วทำไงต่อคะ ปิดฝาไหมลูก
ปิดปาก
แล้วเก็บที่เดิมนะคะ
โอเคค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เก็บใบค่ะค่ะ
เก่งมากค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้ค่ะ
อันนี้ปิดแน่นหรือยังลูก
อันนี้
ปึ๊บหน้า
อย่างเงี้ยค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาใส่ไหมค่ะใส่ไหมอ่ะ
อย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ
เอาเป็นพับมันเลยใส่ยากโอเคค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือของที่เราจะไปโรงเรียนนะคะแล้วก็มีอันนี้ด้วยอันนี้คืออะไร
ผ้านอน
ที่นอน แล้วก็ผ้าห่มน้องค่ะเพราะว่าในนี้มันมีหมอนอยู่แล้วนะคะไปแรกๆก็คืออันนี้เอาไปไว้ที่โรงเรียนได้เอากลับมาซักอาทิตย์ละอาทิตย์ละครั้งมั้งประมาณ
ที่นอน มันมีอันนี้ด้วย
อะไร
นี่คันปะ
ไม่ใช่
ว้ายอันนั้นของเล่น
อันนี้ไม่มีแล้วลูกอันนู้นไม่ต้องเอาไปแล้วนะลูก
นี่เรามี มีอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
กระเป๋าปี
อันนี้คือป้ายชื่อค่ะมีป้ายชื่อติดกระเป๋า
อันนี้เครื่องบินด้วย
ค่ะป้ายชื่อติด เป็นเครื่องบินใช่ไหมเคยชอบ
ไม่เคย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าไปโรงเรียนนะคะต้องตื่นเช้านะคะพรุ่งนี้โอเคไหมคะ
ไม่เคย
โอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่า
บ๊ายบายหน่อยค่ะ
จะเป็นยังไงบ้างบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
เจ้าก็มีอันนี้เจ้าก็ปี
เด็กหญิงนานาลิน ตื่นไปโรงเรียนค่ะ คุณนักเรียนคุณนักเรียนนานาลินพร้อมไปโรงเรียนไหมคะ พร้อมไปโรงเรียนไหมคะ <laughs> เมื่อเช้าตื่นมาร้องไห้งอแงง่วงนอน ง่วงนอนเพราะอะไรพี่เอ๋ยตื่นนอนดึกเหรอคะ
อืม
อืมเดี๋ยวพรุ่ง
มีเตะลูกบอลด้วย
เหรอคะ
ชอบถือลูกบอล
อ่ากำลังใส่ถุงเท้าเตรียมตัวจะไปโรงเรียนแล้ว
อยู่แต่
กำลังใส่ถุงเท้า
มันแน่น
ตอนนี้อยู่หน้าโรงเรียนแล้วค่ะ เดี๋ยวมัดผมก่อนเพิ่งนั่งแว้นมอเตอร์ไซค์มา พี่เอ๋ยพร้อมเข้าโรงเรียนหรือยังคะ
บ้านเหนือมีของเรียนให้ด้วย
จะไปเล่นของเล่นอย่างเดียวเลย แต่ตอนเย็นคุณพ่อมารับนะคะคุณพ่อคุณแม่มารับนะ บ๊ายบายบ๊ายบายคุณพ่อก่อน
จากกระเป๋าก่อนนะนี่
อ่ะรักกันหรือยัง รักคุณพ่อยัง อ่า พี่เอ้ย บ๊ายบายคุณพ่อลูกบ๊ายบายอ่ะไปเล่นของเล่นไป ไปนะ
ไหนด้วยไหมที่ใคร
อืมเพื่อนเพื่อนไง ของเล่นเต็มเลย เดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ไปทำงานนะพี่เอ๋ยนะ
ไม่อยากเล่นของเล่น
เอาไปสิลูกไปเล่นเลย
ไม่อยากเล่นของเล่น
ต้องให้คุณแม่กลับก่อนคุณครูถึงจะพาไป
ไม่กลัว
กลัวอะไรลูกมีเพื่อนเยอะแยะเลย เห็นไหม เอ้ยคุณแม่จะไปทำงานแล้ว
นักเรียนก็ต้องเดินลงมาเป็นแถว แล้วก็นั่งรับประทานอาหารด้วยอาการสงบอาการสำรวมไม่ส่งเสียง